มีท่านผู้ชมสอบถามนะครับว่ามีดขว้างจะหาจากไหนนะครับ ก็ส่วนมากก็มีในช็อปออนไลน์ทั่วไป แต่ก็มีข้อแนะนำนะครับว่ามีดขว้างควรจะมี น้ำหนัก พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นแบบบางๆเบาๆบางทีมันขว้างไม่ค่อยดีนะครับ ให้มันมีความตันความหนักหน่อยนึงเวลาขว้างจะได้มี balance นะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับใช้วัสดุบ้านๆมาเป็นมีดขว้างก็ได้นะครับ ก็คือนี่ครับเหล็กรั้วเหล็กรั้วทั่วไปที่มีตามร้านฮาร์ดแวร์นะครับ เอามาใช้เป็นเอามาใช้ฝึกเป็นมีดขว้างได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ อย่างนี้อ่าอาจจะใช้อย่างนี้ขว้างเอามาพันซะหน่อยนะครับ ให้มันจับถนัดแล้วขว้างได้เหมือนกัน หรือจะเอามาขัดนะครับ ขัดซะหน่อย ขัดให้มันเรียบนะครับ ตกแต่งขัดให้มันเรียบแล้วก็ลงน้ำมันอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้มัน ดูสวยงามนะครับ แล้วก็จับถนัดมือแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ rate ไม่แพงครับตัวนี้ เดี๋ยวลองทดสอบขว้างกันดูครับ สามารถขว้างได้ทั้ง non spin หรือว่า spin นะครับ ตัวนี้ผมจะขว้างแบบ non spin นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ใช้ได้พอสมควรเลยครับตัวนี้ ครับ